แฟนๆกรี๊ด เอมสรรเพชญ์ยอมรับเบสท์คำสิงห์เป็นสาวในสเปค ฝ่ายหญิงเผยติดตรงไหน แฟนคลับฟินแตกสุดๆ สำหรับเรื่องราวของหนุ่มหล่อเอมสรรเพชญ์คุณากร ลูกชายของพิธีกรชื่อดัง ดูสัญญาคุณากร กับนางเอกสาวสวย เบสรักวนีคำสิงห์ลูกสาวของสมรักคำสิงห์ที่ก่อนหน้านี้ถูกชาวเน็ตจับจิ้น เหตุเพราะว่ามีเคมีเคใจเข้ากันดีเหลือเกิน เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2567 สาวเบสคำสิงห์ได้มาร่วมพูดคุยในรายการคุยแซบโชว์ ในช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์สามพิธีกร เป็กกี้ หนิง ดีเจพุทธได้ถามถึงสถานะหัวใจล่าสุดของสาวเบส ซึ่งสาวสวยก็ตอบชัดว่าสถานะโสดมาเป็นปีแล้ว ไม่มีคนเข้ามาจีบเลย ก็ยังโสดอยู่แบบนี้ ก่อนจะแย้มถึงสเปคหนุ่มหวานใจว่าไม่มีสเปค ไม่ต้องผิวขาวหรือผิวเข้ม หรือว่าสูง แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องไม่เจ้าชู้ ทั้งพิธีกรที่แอบจิ้นเอ็มเบสอยู่แล้ว จึงรีบถามต่อทันทีเลยว่าสำหรับหนุ่มเอมสรรเพชญ์ที่กำลังมีกระแสด้วยกันอยู่ตอนนี้ มีความคิดเห็นว่าอย่างไร สาวเบสก็ตอบเลยว่าเป็นเพื่อนหนูอายุเท่ากัน ติดที่ว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็ก พ่อหนูกับลุงดูสนิทกัน พอเราอายุเท่ากันอดเลย เมื่อถามถึงเอมสรรเพชญ์ลูกชายดูสัญญา งานนี้เบสตอบเลยว่าเป็นเพื่อนหนูอายุเท่ากัน ติดที่ว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กทำเอาฮาทั้งรายการ หนิงปณิตาพิธีกรถึงกับลั่นว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปสืบความจากพ่อ ขณะที่พิธีกรดีเจพุทธช่องถามเอมสรรเพชญ์บ้างว่า เบสรักว่านี่คำสิงสเปคไหม ซึ่งเอ็มก็พยักหน้าเขิน ยอมรับว่าสเปคจริงๆ ทำเอากรี๊ดทั้งรายการ ในวันเดียวกันนั้น เอ็มสรรเพชญ์ได้ควงคู่กับคุณพ่อดู มาออกรายการคุยแซบโชว์ด้วยเช่นกัน แน่นอนว่าพิธีกรก็ไม่พลาดที่จะยิงคำถามเดียวกัน ด้วยหนุ่มเอ็มก็ยอมรับตรงไปตรงมาว่าเป็นสเปคจริงๆ ก่อนที่จะบอกต่อว่าสเปคคือจะเป็นแนวคนที่รู้ตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง อาจจะเท่หน่อย เท่และเก่ง อย่างไรก็ดี หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2567 ได้ไปร่วมพูดคุยในรายการ Today Show ช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์ ได้มีการสอบถามถึงสถานะหัวใจของหนุ่มหล่อคนนี้ หนุ่มเอ็มเผยว่าหัวใจตอนนี้ไม่ว่าง เพราะมีคุยกับสาวคนหนึ่งอยู่ เบสรักวนีป่วย